สวัสดีค่ะ มหาเศรษฐีทุกท่าน วันนี้หลายๆท่านเป็นมหาเศรษฐีเกิดใหม่มากๆเลยใช่ไหมคะ แน่นอน ใช่แน่ๆ ยินดีกับมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ ทุกคนไม่ว่าใคร เจอเรื่องอะไรมา มีปัญหาเรื่องใดมานะคะ ทันทีที่คุณเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ความมั่งคั่ง ความโชคดี ความอุดมสมบูรณ์ ความอบันดัน บังเกิดขึ้นกับคุณ ที่ใจ เมื่อมันบังเกิดที่ใจภายนอกมันก็จะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความสำเร็จสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้ความสุขความสมหวังจงสถิตอยู่กับทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาดูซิว่า จักรวาลมีข่าวดีใด มาบอก ลูกรักของจักรวาลนะคะ ทุกคนเป็นลูกรักของจักรวาล ทุกคนสามารถ เสก เรื่องใดๆที่ต้องการได้ทั้งหมด เพราะจิตเรามันสามารถดึงดูดได้ทุกสิ่งที่เราต้องการนะคะ จักรวาลมีเรื่อง เขาเรียกว่าเรื่องราวดีๆใดมาบอกลูกรักของท่านนะคะ คลิปเป็นแรนดอมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อะไรดีๆรับไป อะไรไม่ดีปล่อยผ่าน ถือว่าเป็นไกด์ไลน์นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ จะมีเรื่อง เขาเรียกว่ามีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน ขอดูว่าเป็นเรื่องดีใช่ไหมคะ อู้เป็นข่าวดีจ้ะ เป็นข่าวดีจ้ะ เป็นข่าวดีที่ หลายคนจะได้รับแบบปุบปับฉับพลัน บางคนจะ ได้พบเจอเนื้อคู่ ต่างชาติต่างภาษา หรือมีเขาเรียกว่าอะไร มีหน้าที่การงานอยู่ในเครื่องแบบ เดินทางมาหาหรือได้ติดต่อทาง สื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางมาหานะคะ หรือว่าสื่อสารทางโลกออนไลน์ คุณจะพบเจอคนคนนั้น หรืออาจจะพบเจอ ขออีกใบหนึ่ง โอ้ ได้เงินด้วย หรืออาจจะพบเจอ เขาเรียกว่า คู่ค้าทางธุรกิจหรือ partner เพื่อมา เขาเรียกว่าอะไร มาร่วมลงทุนหรือได้ลูกค้าที่แบบ มีกำลังซื้อดีอะมาอุดหนุนเป็นลูกค้าเรา ข่าวดีนะ จะมีข่าวดีแบบปุบปับฉับพลันนะ เรื่องเงินนะ จะได้รับเงิน บางคนอาจจะบางพลังงานเนี่ยมีโชคลาภนะ จากทะเบียนรถ บางพลังงานมีโชคลาภจากทะเบียนรถจากการเดินทาง มีโชคลาภจากทะเบียนรถจากการเดินทางนะคะ มีเรื่องงานเข้ามาด้วย มีเรื่องงานเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะสำเร็จสมหวังในเรื่อง ไม่ใช่อาจจะสำเร็จสมหวังในเรื่องการงานแบบปุบปับฉับพลัน ใครที่มีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันจะเปลี่ยนงานย้ายงานดีไหม รู้สึกเบื่อหน่ายจากที่ตรงนี้ คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันแล้วได้ดีนะคะ มีการเดินทาง บางคนอาจจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ต่างถิ่นแดนไกล อาจจะต่างจังหวัดก็ได้นะคะ เป็นได้หมดนะคะ เห็นไหม มีการเดินทางเกิดขึ้นแน่นอน แล้วคุณจะได้มิตรภาพที่ดีด้วยนะ ที่มาช่วย support เรื่องการงานนะคะ คุณจะได้มิตรภาพที่ดีนะ มาช่วย support เรื่องการงาน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลัน มีทั้งเรื่องบางคนมีโชคลาภ แต่ว่าไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ก็ได้อะแต่บางคนก็อาจจะได้รับ ได้ผู้สายเปย์ที่เป็น อายุมากกว่า หรือมีหน้าที่อยู่ในเครื่องแบบ อยู่ในเครื่องแบบ อาจจะได้เดินทางมา โอ้ยดีใจด้วย หรืออาจจะเดินทางมา บางคนถึงขั้นแบบมั่นหมายนะ บางคนถึงขั้นมั่นหมายนะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักนะ อาจจะได้มั่นหมายแบบเป็นรักที่มั่นคงอ่ะ เนี่ย เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันเลยนะเนี่ย จักรวาลมาบอกกับลูกรักของท่านนะ จะมีความสุขความสมหวังแบบปุบปับฉับพลัน ทั้งเรื่องงานนะ ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องการเงิน แล้วก็บางคนได้เจอ คนรักที่จะมา support เป็นไปได้นะคะ คนรักที่จะมา support คนโดนได้บางคนอ่ะได้เปลี่ยนงานย้ายงานแบบมีความคิดอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานจะได้นะคะ จะได้งานดีด้วย จะได้งานที่ดีด้วยนะคะ จะได้งานที่ดีนะคะโอ้ดีใจกับทุกท่านนะคะ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงิน แล้วก็เรื่อง ความรักเนี่ยจริงเนี่ย บางคนน่ะที่คิดอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานคุณจะได้นะคะ จะเปลี่ยนงานย้ายงานอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในทางที่ดีเป็นในทางที่ดีประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ประสบความสำเร็จ เพราะคุณเป็นคนรักอิสระนะ อะไรที่มันอึดอัดก็ไม่ชอบ อะไรที่มันอึดอัดก็ไม่ชอบ งานที่เกี่ยวกับการเดินทางก็จะดีมากสำหรับบางพลังงานนะคะ งานที่เกี่ยวจากการเดินทางการติดต่อสื่อสารที่ไม่ได้อยู่นิ่งกับที่อ่ะจะถูกโฉลกกับ หลายๆพลังงานที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ แล้วก็เนี่ยแหละก็อาจจะมีโชคลาภจากการเดินทางโชคลาภจากทะเบียนรถหรือ ได้คู่สายเปย์ที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลหรือว่าอยู่ในเครื่องแบบบางคนบางพลังงานได้จากทะเบียนรถนะคะ ถ้าเป็นความรักคุณจะได้รักที่มั่นคงไม่ใช่รักที่ฉาบฉวยจะเป็นรักที่มั่นคง มั่นคงนะคะมั่นคงบางคน อาจจะได้แบบ เขาเรียกได้อะไรอะ ได้แต่งงานแบบปุบปับฉับพลันนะ มีการตกลงแบบ เฮ้ยคบกันไม่นานอะเขาแบบเซอร์ไพรส์ ขอแต่งงานเลยก็มีนะปุบปับฉับพลันด้วยนะ เป็นอย่างนั้นนะ วันนี้โหดีใจจังเลยนะ ไพ่ดีมากพลังงานดีหมดทุกใบเลยนะพลังงานดีหมดทุกใบนะเพราะว่าใบนี้ขึ้นมาแต่ประกบแต่เรื่องโอ้โหเรื่องราวดีๆแบบจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับ ทุกท่านแบบปุบปับฉับพลันนะยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะเห็นไหมการจัดการก็จะมีการ เขาเรียกว่าเงินทองไหลมาเทมาเนี่ย infinity จะมีเงินทองไหลเวียนเข้ามาเงินเป็นพลังงานนะคะเงินต้องไม่อยู่นิ่งเงินทองจะเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรมีกินมีเก็บมากขึ้นมีกินมีเก็บมากขึ้นมีกินมีเก็บมากขึ้นเงินทองไหลเวียนเข้ามาแบบ infinity เลย โอ้โหโหเห็นไหม เงินทองไหลเวียนเข้ามาแบบ infinity เลยมาไม่หยุดเลยมาไม่ขาดสายเลยเรื่องเงินเด่นมากเรื่องเงินเรื่องเงินเรื่องงานเด่นมากนะคะดีใจกับทุกท่านด้วยนะคะเรื่องเงินเรื่องงานเด่นมากเลยเรื่องเงินเรื่องงานเด่นมากเลยโอ้โห เขาให้มาแล้วก็ต้องเอานะเขาให้มาแล้วก็ต้องเอานะ เรื่องเงินเรื่องงานเด่นมากนะคะยินดีกับลูกรักของจักรวาลนะคะทุกคนที่มาเจอคลิปนี้โชคดีมากค่ะจักรวาลส่งข่าวมาบอกแล้วนะคะว่าคุณจะพบการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันอาจจะเจอคู่รักต่างถิ่นต่างแดนเดินทางมาหามา support มาเปย์เป็นความรักที่มั่นคงอาจจะได้บางพลังงานเบื่อหน่ายที่เก่าเนาะกำลังมองหา งานใหม่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน งานที่ถูกโฉลกกับคุณอาจจะเป็นการที่แบบต้องเดินทางบ่อยๆก็จะถูกโฉลกกับคุณมากนะคะแล้วก็เงินทองก็จะไหลมาเทมาตลอดเวลานะคะ infinity เลยหลั่งไหลเข้ามาตลอดเวลาเลยเนี่ย ลูกเศรษฐีนะจะประสบความสำเร็จนะเรื่องการงานและการเงินนะคะบางพลังงานก็เรื่องความรักความมั่นคงนะคะดีใจด้วยนะคะ รักมากนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ